สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ <laughs> พ่อเดินตีนเปล่าเลย ทุกคนคือรองเท้าขาดอ่ะแล้วใส่ ผู้สาวดาวเทียม จะขึ้นไปยังไง ถ้าขึ้นไปไม่ใช่ดาวเทียมหนูจะขาดนี่ โอ๊ย
ตอนไม่เป็นไร ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้ปนวมมายกขึ้นยกปั๊มใส่เมื่อกี้
อ้าว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยมาแต่เมื่อกี้นี่
บอกแล้ว
<laughs> ป้า
เอาตามปามิมที่อาการเป็นยังไง เรื่องอะไรมั่ง
อ่าประเก็นแตกครับประเก็นรั่ว
ประเก็นคืออะไรคะ
ประเก็นฝาสูบครับ
เอาขึ้นไปใกล้ๆเลย ไปกินฝาสูบ
อืม
มันรั่วมันรั่วถึงกันทำให้ไม่มีแรงเลยเหรอ
โอ้
ไม่มีแรงอัด
ไม่มีแรงอัด
ครับ
แล้วมันติดเลยนะ
อืม
มันติดเหมือนนั่นเลยนะ มันดึงไม่ไหว
มันติดแต่มันบุบบับบุบบับมันไม่มีแรง
อ๋อค่ะ
มันแรงอัดมันไม่มีสองสูบ
ค่ะ
มันวิ่งเข้าหากันมันผิดจังหวะ
ค่ะ
ไม่ทีแรกถอดปั๊มออกไปแล้ว แยกปั๊มออกไป
ครับ
ตอนนี้ปั๊มไม่เสียอ๋อ
อืม
เราจะโตครับ
<laughs>
โอ้เดี๋ยวนวม
อร่อยค่ะ <laughs> อ๋อ อือหือ อุ้ย ตกใจ อันนี้คือหาสาเหตุเจอแล้วก็ กำลังซ่อมใช่ไหมคะนี่
ใช่ครับ ก็ กำลังประกอบคืนครับ
กำลังประกอบคืน
เตรียมลุยงานเลยพรุ่งนี้ครับ
แล้วก็แล้วก็ อ๋อค่ะ ก็ใช้ได้เลยพรุ่งนี้
แต่พรุ่งนี้จะเป็นงานเดียวก่อน
อ๋อค่ะ
ก็
เหนียวที่ไหนล่ะ
อ๋อไม่ใช่งานเดียวป่ะ งานใครล่ะ งานมิมป่ะ
<laughs>
งานหมดซุ่มครับ
อ๋อค่ะ
เกี่ยวไม่ได้
<laughs>
ไปหาค่าเครื่องขึ้นก่อนครับ
อ๋อไปหาค่าเครื่องคืน
ใช่
<laughs> ค่ะ งั้นหนูไปด้วยงั้นหนูไปด้วย
ว่า
หนูจะไปเป็นลูกมือ
ฮะ
ปานวมขับเองเลยค่ะ
นี่นะนี่หมดแล้วนะ นี่ไง ไอ้น็อตใหญ่อะจับไป
ก็นั่นแหละ
จับไอ้แป้นเนี่ย
เรา จับไม่ได้หรือเราไม่ได้โถด เจอน็อตเป็นเขานะไม่ใช่อะไร
งั้นเราก็
เอาไว้โทษช่างเขามาเดี๋ยวน็อต
อ๋อโอเค พ่อมิมรู้ไหม
ว่า
หนูรีบวิ่งขึ้นมาจนรองเท้าหนูขาดอยู่ตรงนั้น
โอ
<laughs> หนูใส่รอง้เท้าพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันไงคะ เดี๋ยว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  เปื้อนน้ำมัน
แล้วนั่นกองนี่ใส่ไปเลย
เอ้ย
เออเออ
นิ้วขาดแล้วมันดึงไว้
กำลังวิ่งมา ตามหมดเลยล่ะ
ป๋าตุงสวัสดีค่ะ ค่ะ หนูรีบจนรองเท้าขาดเลย <laughs> ดูพ่อไม่ได้ใส่รองเท้าเลย
รีบไม่มาจากไหนอ่ะไม่ทำท่อบ่
มาทำสีไอ้คอนโซล
อ๋อ
อ่ะประตู
<laughs>
ที่นู่นนะ
เลยประตูประตูทีแรกตกใจมากเลยทีแรกทีแรกเป็นไงนะป๋า
ทำไมคะ
ตกใจที่แรกเขาว่าเขาเวียงขาด
อ๋อค่ะ
เขาเวียงขาดเนี่ยมันต้องหมดเยอะเนาะ
อู้อันนั้นโหดมากเลย
ก็ต้องรื้อออก ยกขึ้นมาแล้วก็รื้อใหม่หมดเลยเหมือนทำเครื่องใหม่
เออถ้าข้อเหวี่ยงขาดต้องรื้อใหม่หมด
อืมต้องรื้อใหม่หมดเลย
ประตูก็นอนไม่หลับเลย
อะไรอะไรขานะ
ไม่หลับ
ข้อเหวี่ยง
ทีนี้
ข้อเหวี่ยง
ครับ
ทีนี้ มาช่างเบื้องมาถอดปุ๊บมันก็โปเกตขาดได้ยัง นู่นโปเกตนี่นู่นเดี๋ยวพาไปดูป่ะ
กินโอเคค่ะ
พามาดูพามาดู
โอเคค่ะ
ไหนโปเกตอ่ะไปเลยเนี่ย นี่ อันนี้โปเกนเก่า
อ๋อ
เนี่ยมันจะขาดตรงนี้เห็นไหมนี่ นี่นี่นี่
อ๋อค่ะ
สูบหนึ่งกับสูบสอง นี่แหละ
แค่นี้มันมีขาดนิดเดียวมันมีผลเลยนี่ป๋า
โอ้ไม่เดียวได้นี่มันนี่แหละไม่มีแรงอัดด้วยมันขาด
อู้
โอ้
<laughs> ไม่นิดเดียวนี่
ขาดจนหลุดเลย
เออ
อ๋อ
ก็คือมันละลายไปเลยเนี่ย
ครับครับ
เออมันก็ไม่มีแรงก็คือมันทำได้แค่สองสูบก็สูบนี้กับสูบนี้สูบสามกับสูบสี่
อ๋อ ปกติปกติแล้วมันจะมีรอยแค่รั่วๆนิดๆเนาะแล้วน้ำมันดันเนาะ
ใช่อันเออเออนั่นแหละอันนี้มัน
อันนี้มันขาดเลย
ทำไมอันนี้มัน
ขาดเลย
อ๋อ
ความร้อนความร้อนขึ้น
ครับ
อ๋อค่ะ
นะอันนี้
ต้องโทษไอ้เจ้าของเครื่องเขาใส่ปลั๊กอินให้ ไม่ใช่ของดี
เออ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่เขาใส่โปรกินมาของ
ไม่ ไอ้แต่ว่าเครื่องนี้เขาแกะมาแล้ว
แกะมาเรียบร้อยแล้วบิวมาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ ค่ะ
บิวมาเรียบร้อย
ข้อขาข้อเหวี่ยงมันอยู่ตรงไหน
อย่างนี้หมดยกเว้นปลั๊กอินอย่างเดียว
ข้อเหวี่ยงมันจะอยู่ที่ ข้อเหวี่ยงที่มันเหวี่ยงเหวี่ยงเอาลูกสูบขึ้นมา
เป็นปลั๊กอินอย่างเดียวแล้ว
ข้อเหวี่ยง
เอาเอาลูกสูบขึ้นมา
มันเป็นปลั๊กอินไฟ
มัน
มันอยู่ในเครื่อง
ใหญ่ อ๋อ อยู่ในเครื่อง
โอ้ไปหาเตะของเขาเจ้า
ครับ ถ้าถ้าถ้าข้อเหวี่ยงมันจะเรื่องใหญ่เลย เพราะว่าประตูจะต้องรื้อเครื่องออกใหม่หมดเลย
อ๋อ
แต่นี่คือครึ่งท่อนคือถอดแต่ฝาเปลี่ยนแต่ฝาก็จบ
จบ
ประเก็นฝาสูบครับ
เพราะว่า
แล้วเอาอันนี้ออกใช่ไหมคะ
ใช่เปลี่ยนใหม่เลย
อย่าพูดกับพูดเด้อปลั๊กอินนี่มันราคาแค่สี่ร้อยกว่าบาทเอง
เปลี่ยนหน่อย
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่านี่มันไม่ใช่แผ่นเหล็กข้างใน
ครับ อ๋อ
มันไม่เหมาะกับเครื่องที่ทำงานหนัก
ครับ
อ๋อ
มันเป็นปลั๊กอินไฟอยู่ข้างใน
อ๋อ ปกติแล้วเขาจะใช้เป็นประเก็นเหล็กเลย
เป็นปลั๊กอินเหล็กทั้งดุ้นเลย
ครับ โอ้ครับผม
อ๋อมันจะไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันจะมีแต่แผ่นเหล็กอย่างนี้แหละแปดเก้าแผ่น
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
เรียงแถวกันอยู่
แปดเก้าเพจเลย
อ๋อ
อันนี้มันเป็นปลั๊กอินไว้สำหรับใส่ไอ้ ประกบท่อไอเสียนะ
โอ้ครับครับ
อ๋อค่ะ
มันไม่ใช่ประกบฝาสูบ
ครับ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ประกบไอไอออกท่อไอเสีย
แล้ว
ครับ
เพราะว่าฝาสูบมันจะมีแรงอัด
อ๋อแล้วตอนแรกรู้รู้ได้ยังไงคะว่ามันอยู่ตรงนี้ ว่ามันเป็นตรงนี้
นะ อ๋อก็ ก็ช่างก็มาวิเคราะห์แล้วก็ ดูอาการ
อ๋อแล้วตอนแรกก็เอาปั๊มเอาปั๊มออก
แล้วก็ ใช่ทีแรกเดาอาการว่าเป็นปั๊ม
เป็นปั๊มแต่พอเอาปั๊มอะไรมา
อืม เช็คแล้วก็ไม่เป็นไร
เช็คดูก็
ไม่
ก็
มาอยู่ตรงนี้
ถ้าสตาร์ทที่แรก เพราะว่าเขาเป็นช่างทำปั๊มไงเขาก็เลยต้องว่าเป็นกับปั๊ม
ครับครับ ครับใช่
อ๋อค่ะ
เออ
ถ้าช่างเครื่องมาที่แรกก็รู้เลยเนาะ
ก็จะฟังเสียงปั๊มก็ สั่งลื้อเลย
ครับ
แต่ฝาสูบนั่นแหละ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ก็ฝาประเก็นมันมันขาด
ค่ะ
ครับ
ก็ต้อง
โอเค
เข้าใจเขา
ครับครับ
อันนี้ แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมคะพอ
นานๆเกิดขึ้นทีส่วนมากมันจะแลบนิดๆแลบนิดๆก็เลยความร้อนมันน้ำมันดันก็จะเปลี่ยนนะ
มันจะแลบนิดๆแบบว่าแบบ
ครับความร้อนมันขึ้น
มันไม่ขาดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่มันไม่ขาดอย่างนี้
อันนี้มันต้องแบบมันต้อง
นี่มันขาด ครับ
ละลายออกไปเลย
ปกติมันจะเห็นดำๆนิดๆรั่วหากันนิดๆ
ก็เหมือนอันนี้ใช่ไหมอันนี้อันนี้ยัง
ใช่อันนี้ก็รั่วเยอะแล้วแบบนี้
อ้าวอันนี้เยอะแล้วเหรอทำไมหนูมองไม่เห็น
ใช่ปกติมันจะไม่ดำอย่างนี้นะ เออปกติมันจะไม่ดำอย่างนี้เลย
อ๋อค่ะ ใช่มือหนูมันจะไม่ดำอย่างนี้ <laughs> โอเค
อืม
<laughs> อันนี้อ๋อ
แสนเจ็ดครับจะไม่ปวดหัวได้ไง
แสนเจ็ด
<laughs> ซื้อเครื่องมาแสนเจ็ดนะต้องเปลี่ยนประเก็นนะ
นี่นะคะ
ประตุงนอนไม่หลับมาสองวันนะนะ
เพราะสิ่งนี้
เออใช่
แล้ว
<laughs> เอานอนหลับแล้วค่ะ
เออตอนนี้นอนหลับสบายแล้ว
เพิ่งหมดละ
<laughs>
เจ็ดอยู่ข้างบนเว้ย
โอเคค่ะ
อยู่ในถังอะไรเบอร์สิบเจ็ดน่ะนะ
นี่อยู่นี่ เอาออกไป
มันมีอยู่สองตัวตัวดำดีตัวนี้ปากเยอะแล้ว
เดี๋ยวไปดูข้างบนต่อค่ะทุกคน
แต่ว่าตัวนี้ปากบางทำไม่ได้เงื่อนเลย
อุ้ย
นั่นไอ้ตัวมัน
เดี๋ยวได้รองเท้าขาดอีกนะทุกคน
ครับตัวทีอ่ะ เดี๋ยวดามต่อกับบล็อกนะ
พี่แซมสวัสดีค่ะ
ตัวตรงนี่ป่ะ เออนี่
งานนี้จะต้องเบิกเงิน วัดตุงซื้อรองเท้าให้มิ่งใหม่แล้ว
<laughs>
เกือบขาด นิดหน่อย
เกือบขาดนะ
เออเออพ่อเออพ่อมันอยู่
อ่ะตู้นั่นแต่จะวะตั้งเลยเลย
อ่ะ
We are not wing not right no
เดี๋ยว
มันแต่ช่างมืออาชีพ
นึกอันนู้นเจรู้แต่ตั้งเหย ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวตรงตรงนี่ป่าวะ เห็นมีตัวหนึ่งเนี่ยตัวที่นี่มัน
อันนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มงานพรุ่งนี้นะคะ ขึ้นไปมาได้ขึ้นข้างบน
บ่มีเด็กอยู่นี่
ตัวต่อมันเอาตุ๊ด
เกือบขาดอยู่ข้างรถค่ะทุกคน
ดูตอหรอก ตอสั่น
เศร้าจริง
ตอสั่น
อ้าวทำไมไม่นอนสิบเจ็ดเลยวะไม่ก็เป็นรูวะ
โอ้ย
เจ็ด
นี่นี่
เออแบบสิบหกได้ชิน้องวะ
ตกลงพรุ่งนี้จะได้ช่วยไหมนี่
คะ
ตรงนี้เดี๋ยวไปวางท่อก่อนครับ
โอ้ พรุ่งนี้วางท่อนะ
อ้าววางท่อที่ไหนคะ
โอ้แต่แต่พรุ่งนี้คือน้องน้ำเขียวนี่คืนชีพแน่นอน
คืนชีพแน่นอนครับ
อ๋อ
อ๋อแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าช่างเขียวจะตั้งระบบแล้วนี่
โอ้
อ๋อโอเคค่ะ
ตั้งระบบแล้ว
วิ่งวางท่อเสร็จมากลับมาคืนบอก
ความแล้ว วางท่อเสร็จก็ไม่กลับครับไม่กลับ ครับ วางท่อเสร็จก็จะ บ้านละหกตะแบง
ไปไปบ้านละหองต่อครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
บ้านละหกตะแบงเสร็จก็
ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์
บัวยอง
กดแชร์กด
บัวยองเสร็จ
ไม่ไม่เอาไอ้นั่น
subscribe
ก็ฮะ
ก่อนบอกใส่สองมาใส่สองก่อน
เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้ม
ฮะ
ไม่เอาใส่สอง
ซิ่งด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เอาใส่ซองก่อนป่ะ เอาไปเอาของ